นะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ประเด็นเดียวกันนี่แหละครับ ตั้งแต่เรื่องสื่อซึ่งกำลังมีการเรียกร้องให้ดำเนินการ เรื่องเกี่ยวกับประกาศคสช.2 ฉบับให้เลิกเนี่ยนะครับ พลเอกประวิตรโดยสรุปเมื่อวานนี้บอกนะครับว่า นายกรัฐมนตรีเคยบอกว่าขอให้รอ1 ปีเป็นไปตามรถแมพของคสช.รัฐบาลซึ่งเราก็เดินตามสัญญาที่เอาไว้กับประชาชนไม่รู้ว่าจะรีบไปไหนรัฐบาลก็ชี้แจงมาตลอด ต้องให้รัฐบาลกับคสช.ได้ทำงานกำลังแก้ปัญหาทุกอย่าง ทำให้เกิดการปรองดองเศรษฐกิจสังความมั่นคงเรากำลังแก้หมดเพราะฉะนั้นต้องเห็นใจ การจะทำให้ประชาชนหรือหน่วยงานไขว้เขวต้องไม่ทำ ผมไม่ต้องบอกว่าสิ่งใดล่อแหลมหรือไม่ล่อแหลมไม่ต้องอธิบายเพราะทุกคนเข้าใจ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับประเด็นเรื่องที่พรรคการเมืองอ้างว่าจะต้องยกเลิกกฎเกณฑ์บางประการเพื่อให้เปิดประชุมได้ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณก็บอกเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับว่าตอนให้สมัครให้เข้ามาเป็นสปช.ทำไมถึงไม่มาสมัครกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับปกติก็ยอมให้เข้ามาทุกเรื่องอยู่แล้วแล้วทำไมจะต้องไปทำอะไรที่มันขัดต่อกฎหมายผมก็ไม่เข้าใจ ไปฟังบางช่วงบางตอนดูนะครับ
แต่ถ้ามันเอาอย่างนี้ดีกว่า คือนโยบายของคสช.และแต่ถ้ามันเอาอย่างนี้ดีกว่าผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าสื่อนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเวลานี้ทั้งรัฐบาลและทางคสช.กำลังดำเนินการอยู่เพื่อที่จะทำให้ประเทศนี้เกิดความปรองดอง นะครับอะไรที่มันทำให้เกิดไม่เกิดความปรองดองอะไรที่ทำให้เกิดความแตกแยกนั้นเราก็ไม่อยากให้ทำให้พักไว้ก่อนขณะนี้รอนะครับก็จะมีสภาปฏิรูปเกิดขึ้นนะครับสนช.เกิดขึ้นเขาก็ดำเนินการของเขาอยู่แล้วในขณะนี้เขารอสัก1 ปีก็บอกแล้วรถแมพต่างๆที่คสช.เดินไปรัฐบาลเดินไปก็เดินไปตามคำสัญญาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจะเร่งรีบไปไหนจะทำอะไรสร้างความไม่เข้าใจรัฐบาลชี้แจงโดยตลอดโดยเฉพาะยิ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านหัวหน้าคสช.ท่านชี้แจงทุกอาทิตย์ว่าขณะนี้ รัฐบาลทำอะไรคสช.ทำอะไรผมไม่เห็นมีอะไรตรงไหนที่จะต้องไปทำให้เกิดความไม่พอใจเกิดความแตกแยกขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันทำให้ประชาชนไขว้เขวสับสนต้องไม่ทำทั้งสื่อและทั้งทุกหน่วยงานด้วย ต้องไม่ได้ครับตอนนี้ต้องให้รัฐบาลให้คสช.เขาทำงาน ขณะนี้เขากำลังทำงานอยู่เขาแก้ปัญหาทุกอย่างที่ผ่านมาไม่ว่าปัญหาเศรษฐกิจความมั่นคงและความปรองดองความแตกแยก เขาแก้หมดทุกอย่างเขากำลังทำอยู่นั้นต้องเห็นใจนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้ประชาชนไขว้เขว หรือหน่วยงานไขว้เขวต้องไม่ทำ
ท่านครับแสดงว่าที่เราไปคุยกับสื่อนั้นสื่อนี้ความสามัคคี
ผมไม่ได้บอกว่าล่อแหลมหรือไม่ล่อแหลมทุกคนก็ดูอ่านเอาดูแล้วกันครับว่าให้ร้ายป้ายสีใครหรือเปล่าหรือว่าไม่เข้าใจใครหรือเปล่านะครับผมไม่ต้องอธิบายนะครับเรื่องพวกนี้ไม่จำเป็นต้องอธิบายเพราะทุกคนอ่านก็ต้องเข้าใจนะครับเพราะรัฐบาลหรือคสช.ไม่ได้ดำเนินการอะไรที่นอกเหนือไปดำเนินการตามกฎหมายทุกอย่าง นะแต่ตามรัฐธรรมนูญทุกอย่าง
เราเข้าไปขอความร่วมมือแต่ไม่ได้เป็นการกดดันหรือปิดกั้นใช่ไหม
ไม่มีไม่ได้ผลคือหมายความว่าทำอะไรที่ทำให้ประชาชนหรือหน่วยงานไขว้เขวต้องไม่ทำนะครับฟังครับฟังท่านนายกฟังท่านนายกพูดครับ
ท่านครับตอนนี้เราจะมีการ
ไม่ฟังท่านนายกแล้วก็ไม่รู้หรอกครับ
ท่านคะอย่างนี้โอกาสที่องค์กรสื่อเรียกร้องให้มีการยกเลิกประกาศ2ฉบับของคสช.
เรา
93 กับ197 กับ103
ก็ขณะนี้รัฐบาลกับหรือคสช.เขากำลังทำงานอยู่จะไปยกเลิกอะไรอะไรที่เขาเห็นว่าพอจะผ่อนปลนได้เขาดำเนินการเองคสช.เขามีคณะกรรมการมีเจ้าหน้าที่ต่างๆที่จะ มีดูแลสถานการณ์ไปโดยตลอดครับ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกเขานะครับผมว่าทุกอย่างไม่ต้องบอก ท่านนายกหรือหัวหน้าคสช.ท่านรู้ดีว่าห่วงระยะเวลาไหนควรจะทำอะไรควรจะดำเนินงานอย่างไร
อันนี้เป็นกรณีเดียวกับทางที่ทางพรรคการเมืองต้องการให้เราลดระดับเรื่องอัยการศึกเรื่องประชุมพรรคเรื่อง
ก็ทำพรรคการเมืองก็เหมือนกันผมก็อยากจะทราบว่าเราเปิดโอกาสให้มีคสช.ทำไมไม่สมัครเราเปิดโอกาสให้ดำเนินการในทุกเรื่องในการที่จะ ในการปฏิรูปนั่นทุกเรื่องเราก็ยอมให้ทำทุกเรื่องทำไมจะต้องไปทำอะไรที่มันขัดต่อกฎหมายผมไม่เข้าใจเปิดทุกอย่างให้สมัคร ให้สมัครก็ไม่สมัคร ให้มาชี้แจงว่าไม่ชี้แจง ว่าทำไมผมก็ไม่เข้าใจก็อยากจะทำอะไรเสนอคสช.เสนอไอ้สภาปฏิรูปเข้าไปเขาเอาไปดูแลทั้งหมดครับเขามีสมาชิกสภาปฏิรูปอยู่แล้ว
นั่นแหละครับเสียงของรองนายกฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อครับ 8:20 น.เรื่องเล่าเช้านี้เราสดจากจังหวัดภูเก็ตเดี๋ยวกลับมาครับ